ตอนนี้นะคะ อุ้ยก็อยู่ที่บ้านทรายมูลค่ะอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะชายหนุ่มที่อยู่ข้างกายค่ะพี่หมอพัฒค่ะสวัสดีค่ะที่ปรึกษาบริษัท
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
Amwish Unitech นะคะ
พาพี่มาถึงเชียงใหม่เนี่ย
อืม
ไกลนะ และต้องมีอะไรที่มันน่าจะเป็นมหัศจรรย์สมชื่อรายการ
ไกล
Miracle ของเราอย่างแน่นอน
อันนี้สมแน่นอนเลยค่ะพี่หมอเพราะว่าเป็นเคสที่เป็นโรคหนึ่งในล้านเดี๋ยวจะได้มาฟังเรื่องราวมหัศจรรย์นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่อ้วนกันบ้างเชิญทางนี้เลยค่ะ
ฮะ ครับ อืม ไปเราไปชมกันดีกว่าครับ
ตามมาตามมาค่ะเดี๋ยวให้พี่อ้วนแนะนำตัวให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อยุพนันท์จันอินนะคะป่วยเป็นโรคไขกระดูกฝ่อครับ
ได้ฟังข้อมูลมาว่าตอนนั้นตอนที่ป่วยพี่อ้วนมีอาการอ่อนแรงทานข้าวไม่ได้ไหนช่วยเล่าให้ทุกคนได้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างคะ
เพลีย อ่อนเพลียครับ เดินไปแค่ประมาณสักสิบเมตรก็เหนื่อยแล้วครับ ต้องพัก
อาการหนักๆนี้เป็นอยู่นานไหมคะพี่อ้วน
ประมาณสองปีสามปีอ่ะ
โอ้โหได้ข่าวว่าทานข้าวได้แค่สองช้อน
มา ใช่ เป็นเดือน
โอ้เป็นเดือน
อืม
น้ำหนักที่อ้วนๆอ่ะเก้าสิบสามเก้าสิบสี่อ่ะ ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนั้น
เหลือหกสิบอ่ะ
อ๋อ เดิมทีเดียวเนี่ยคืออ้วนสมชื่อ
อืม
อ้วนสมชื่อ
อ้วนสมชื่อนะครับก็คือน้ำหนักคือ
อืม
เก้าสิบนะ
เก้าสิบ
เก้าสิบกว่า
และการที่พี่อ้วนพูดเมื่อคู่นี้คือหมอห้ามเบ่งห้ามถ่ายคือพอมีความอ่า
กลัวเลือดออก
มันจะเลือดออกหมดครับ
เลือดออก
เปลือกตาออก
อ๋อ
เลือดออกง่าย
จุดตามตัวต่างๆ
อ๋อคือเราเห็นเลยพี่อ้วนเห็นเลย
ถ่ายออกมาก็เป็นเลือดอ่า
แล้วก็ห้ามเครียด
อ๋อ
โรคนี้เนี่ยไม่ได้เป็นกันง่ายๆตาม
ครับผม
อืม
ตัวเลขโรคไขกระดูกฝ่อนี่นะครับ หนึ่งในล้าน
หนึ่งล้าน
โอ้
ตามตัวเลขเนี่ยคือจะอยู่ได้ไม่เกิน หก เดือนหรือปี ถือว่าน้อยมากที่จะมีชีวิตอยู่ได้
อ
นี่คือ
ื ม
พอเป็นโรคแล้วเศร้าไม่พอบอกเลยเวลาของการเป็นโรคนี้ที่ทนต่อโรคนี้ได้ อายุของโรคนี้สั้นมาก
โอ
นะครับอาการคือพอไขกระดูกฝ่อเนี่ย
้
ไขกระดูกก็จะผลิตเม็ดเลือดต่างๆไม่ได้ดีเม็ด
เม็ดเลือด
อืม
เลือดแดงก็ไม่ดี
สาม
เม็ดเลือดขาวไม่ดี
สามก็พอดี
นะครับ คนกลุ่มนี้ก็มีภาวะของเกล็ดเลือดต่ำด้วย
เกล็ดเลือด
ภูมิคุ้มกันก็บกพร่องด้วยนะเหนื่อยง่ายเหมือนที่เป็นเมื่อคู่นี้
อืม อ๋อ
อาการตัวเป็นจ้ำๆดูทรมาน
ใช่
นะ ดีไม่ดีนอนนิ่ง แล้วก็มีโอกาสที่จะหลับยาวๆ หรือว่าเสียชีวิตได้เร็วมากครับ
ฟังพี่อ้วนเล่ามาเมื่อสักครู่นะคะจะเห็นแบบไม่น่าจะใช่พี่อ้วนคนนี้ที่ขับมอเตอร์ไซค์พาเรามาที่บ้านเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมฮึ
ได้กินอาหารเสริมเป็นพวกสเต็มเซลล์แล้วก็เน็กแล้วก็อะไรตัวนะ
Next Day ไฟโตเอสซีแล้ว
อืม
อ่า
ก็โซจัง
เออนั่นแหละสาม
อืม
อืม
ตัว
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นใครใครมาแนะนำให้ทานคะอ่ะ
พี่พี่จิ๋มครับ
อืม
พี่จิ๋มกับพี่อ้วนเป็นเพื่อนกันเหรอคะ
ใช่ใช่
ตัดสินใจยังไงที่ได้แนะนำให้พี่อ้วน
พี่พี่จิ๋มเอาไอ้สเต็มเซลล์ให้ให้อมก่อน
ค่ะ เริ่มจากให้ใช้ไฟโตเอสซีค่ะ
สเต็มเซลล์ค่ะ ค่ะ
อมใต้ลิ้น
อมใต้ลิ้น
อืมให้ลองตอนนั้นพอได้ลองซองแรกแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างคะพี่อ้วน
ตื่นขึ้นมาพี่ก็ร้องเพลงเลยอ่ะ เป็นสิบสิบเพลงอ่ะ
ทั้งที่ตอนนั้นเหนื่อยๆอยู่แต่ว่าพอได้อมไฟเตอร์เอซีเข้าไปซองเดียว
ใช่ ไม่เหนื่อย
กลายเป็นว่ามีแรงร้องเพลงได้เป็นสิบเพลง
มีแรงมีแรงเต้นมีแรงร้องเพลง
โอ้ มหัศจรรย์ไป
ที่ร้องเพลงนี้นะคะ คือเราเดินทางไปเพชรบุรีจากเชียงใหม่
ไปเพชรบุรี
อืม
ไปเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงค่ะ
อ่าในรถอ่ะ
แล้วทีนี้ในนั้นก็จะมีการร้องเพลงกัน ซึ่งการร้องเพลงในรถเนี่ยมันยากนะ เพราะรถมันวิ่งด้วยเนาะ
วิ่งใช่ไหมคะต้องโยกไปด้วย
มันก็ต้องเออ ซึ่งซึ่งคนอื่นเขาก็ไม่เป็นไร แต่พี่อ้วนเนี่ย
ตอนแรกพี่ก็นอนอยู่อ่ะ
นั่งเออนอนฟังอย่างเดียว
พี่ก็นอนฟังอย่างเดียวอ่ะพอพี่ติพี่จิ๋มว่าอ้า
อืม
อ้าปาก
ปากพี่ก็อ้าปากไม่รู้เอาอะไรให้กินอ่ะ
เอาขนมให้กิน
อ่า
เออ <laughs> พี่จิ๋มแอบหยอดละ
สัก สักครึ่งชั่วโมงเลยเนาะ
ไม่ถึง
อ่า
ไม่ถึงเนาะ
แป๊บเดียวสิบห้านาทีแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว
อืม
อาการออก
อืม
ประมาณ
เลย
ค่ะ
คว้าไมค์เลยครับ
เขาก็บอกว่าเขาขอร้องเพลงหน่อยอย่างเงี้ยเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะก็ก็ให้ร้องทุกคนก็รู้ว่าแกป่วยอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยอยากให้มีความสุขเนาะ
อืม
อืม
ก็ก็ให้เขาร้องแต่กลายเป็นว่าเขาร้องหลายเพลงมาก
มหัศจรรย์เลยซองเดียวจับไมค์แล้วไม่วางเลยค่ะ หลังจากนั้นพี่อ้วนเลยรู้สึกว่าอยากที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อหรือว่ายังไงคะ
คืน คืนนั้นคืนนั้นที่เลย
คืนนั้น
ค่ะ
พี่น้อย
ตัดสินว่าพี่อ้วนเออถามอ้วนใช้ดีไหมเขาบอกดีรู้สึกสดชื่น
พี่น้อย
ก็เลยตัดสินใจทาน
ตอนแรกทานเฉพาะ
เดี๋ยวตอนแรกชุดเดียวสเต็ม
สอง
สเต็มเซลล์กับน้ำมัน
เซลล์
อ๋อ
สน
ไม่ถึงเดือนเนาะ
เออ
ไม่ถึง
สิบ
พอ
เดือนเออสิบกว่าวัน
กว่าวันก็ซื้อชุดใหญ่
พอพี่
อืม
ใช่
จิ๋มบอกมีสามตัวเออตกลง
อืม
เนื่องจากว่าตอนแรกพี่อ้วนยังไม่ได้ตรวจ
เออ
อ่าใช่
เส้นเลือดเลยเนาะ
เส้นเลือด
แล้วก็อีกสิบวันประมาณเนี้ยน้องอุ้ยเขาเข้ามาก็เลยเชิญน้องอุ้ยมาตรวจโครงสร้างเส้นเลือดให้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วพอตรวจปุ๊บเนี่ยอาการดีขึ้นเสร็จแล้วก็เลยถามว่าพี่อ้วนมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายบ้างไหมนะคะเขาก็บอกว่าโอ้ขับถ่ายเหรอไม่มีเขาถ่ายเองได้แต่จะต้องสวนน้ำ
อืม อืม
สวนน้ำออก
เข้าไปในตูดทุกครั้งที่ถ่าย
พี่จิ๋มให้ทานหนึ่งเม็ดก่อนเที่ยงพี่จิ๋มโทรมาเป็นไงขอโทษทีนะ
ครับ
ออกเยอะมากเลยเหม็น
ออกเยอะเลย
มาก
ฟังที่พี่อ้นคุยเมื่อคู่นี้พออาการเป็นแล้วนะครับก็คือไม่มีแรงก่อน
อ่าอ่า
พอได้ชิมซองแรกสังเกตเห็นอาการอยู่ว่ามันดีขึ้น
ดีขึ้น
ก็เลยตัดสินใจให้ทานต่อเนื่องเป็นชุดเล็กซะทานนานแค่ไหนทานเยอะแค่ไหน
อันนี้หนึ่งซองเช้านะ
อ่าฮะ
ถ้าตอนกลางคืนหนึ่งซองเลขนี้เดี๋ยวนี้สองวันกินเม็ดหนึ่งตอนนี้กินทุกคืน
กลางคืน
อาการอื่นกับที่เป็นโรคเดิมคือกระดูกไขกระดูกฝ่อเนี่ยตัวเป็นจ้ำๆเป็นเลือดมีไหม
อ๋อ ไม่มีที่เป็นเบาหวานนะ
เบาหวาน
อืม
ตอนแรกหมอนัดสองเดือนตอนนี้เป็นสี่เดือนละ
โอ
เบาหวานความดัน
้
เบาหวาน
หมอก็เบายาลดยา
เบายา
ไม่มีไม่มีละ
ลง
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ให้ยาแล้วก็เริ่มเบาระยะเวลาของการนัด
แต่ต้อง
พอไปตรวจเลือดปุ๊บเนี่ยผลเลือดเขาเนี่ยแต่เดิมก็คือ
ผลผลเลือด
สองพันแปด เกล็ดเลือดเนี่ยแสนเจ็ดเป็นแสนเก้าเนาะ
อ่าอ่า
อื
แต่ความเข้มข้นเลือดเนี่ยจาก
ม
หกจุดแปด เป็นแปดจุดหก
เป็นแปดกว่า
แต่
โอ
อืมเป็น แปด้จุดหก
ไม่
หมอเขาบอกว่าผลเลือดดีเยี่ยมเลย อย่างเงี้ยตอนนั้นนะคะ
อืม
ครับ
เออ
ค่าเลือดทั้งเม็ดเลือดขาวทั้งความเข้มข้นมันสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ร่างกายพี่อ้วนสามารถฟื้นแบบได้อย่างรวดเร็วกลับมากินข้าวได้ มีแรงเดินเหินแว้นมอเตอร์ไซค์ได้เกิดจากอะไรคะ
ตอนนี้ทานข้าวได้สิบบาทลูกนะข้าวเดียว
อืมโรคที่เกิดขึ้นคือหนึ่งในล้านต้องต้องยอมรับก่อนแล้วก็
พี่หมอ อืม
ใช่
สองคือพอหมอพูดเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่า หมอเจ้าของเคสก็บอกเลยว่าต้องเตรียมใจแล้ว และร่างกายก็จะวีคลงคืออ่อนแอลงไปเรื่อยๆไขกระดูกสร้างไม่เลือดไม่ได้
ค่ะ
สิ่งอื่นๆที่ต้องใช้เลือดในการนำพาเนี่ยก็ติดปัญหาหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
เลือดตัวเป็นจ้ำไม่มีแรงเพิ่มเติมขึ้น ตึงหมดครับ พอเลือดหล่อเลี้ยงไม่ได้ เกิดพังผืดเกาะขึ้น มันไหลเวียนไม่ได้ มันแย่หมดเลยนะครับอาการที่ที่ดีขึ้นก็น่าจะเป็นการที่ตัวไฟโตเอซีนะครับโซจังนะนี่ครับ
อืม อ่าตัวนี้ ค่ะ
กลุ่มนี้ไปกระตุ้นช่วยทำให้รับสารอาหารได้มากขึ้น ทำให้ค่าต่างๆเนี่ยสะท้อนออกมาเป็นตัวเลข หมอเองก็ชื่นใจกับอาการคนป่วย หลังจากที่ค่าเลือดดีขึ้น
อืม
คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น หมอก็เริ่มเบาใจขึ้น ตัวเขาเองเนี่ยนะครับ นิ่งอยู่นานละ พอได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ประกอบการดูแลตัวเอง ปรึกษาคุณหมอเจ้าของเคสอย่างต่อเนื่องก็ดีขึ้น แต่สิ่งที่ปาฏิหาริย์คือมันเร็วกว่าที่คิดไว้
คนใกล้ตัวเริ่มทักเริ่มถามจนเรารู้สึกกล้าที่จะไปบอกให้ญาติพี่น้องมีโอกาสได้ใช้สินค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะบอกหลาน
อืม
อืม
ชายครับ
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะพอหลานชายได้ทานไป
ตอนนี้รู้สึกว่าทานเน็กเนี่ยเขาเขาถ่ายดี
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่มหัศจรรย์จริงๆค่ะกับโรคนะคะ
น้ำหนักหายไป
อืม
ไขกระดูกฝ่อหนึ่งในล้านแล้วก็ใช้ระยะเวลาแค่เดือนกว่าๆเองกลับมามีเรี่ยวแรงได้ขนาดนี้หน้าตาสดชื่นนะคะขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวได้แบบดีใจไหมคะพี่จิ๋มที่มีโอกาสได้แนะนำ
อืม
<laughs> ดีใจ
สิ่งดีๆให้เพื่อนได้ทาน
ดีใจค่ะ ดีใจ ก็
อืม
คิดว่าได้บุญด้วยเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็ได้เพื่อนที่แข็งแรงขึ้นมาเนาะ ไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้น
อืม
เพราะเขาเป็นคนร่าเริงอยู่แล้วค่ะ
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณทางพี่อ้วนนะคะขอขอบคุณทางพี่น้อยพี่จิ๋มแล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณทางพี่หมอพัดด้วยนะคะที่วันนี้มาเยี่ยมนะคะถึงที่เลยจริงๆค่ะนอกจากเคสนี้ก็ยังมีเคสนะคะดีๆอีกมากมายเลยเดี๋ยวยังไงนะคะรอติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ